สวัสดีครับพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับผม Bobลุยเดี่ยวนะฮะกับลองดู Survival EP นี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาแนะนำให้รู้จักกับถุงทำความร้อนแบบฉุกเฉินนะครับ ครับสำหรับถุงทำความร้อนเนี่ยนะครับมันมีเอาไว้เพื่อใช้สำหรับอุ่นอาหารในยามคับขันนะครับในยามที่ไม่สามารถจะก่อเตาได้ ไม่สามารถจะติดแก๊สได้ หรือว่าก่อกองไฟได้นะครับในสถานการณ์ฉุกเฉินที่จำเป็นต้องอุ่นอาหารครับผม เพื่อนๆหลายท่านเนี่ยอาจจะรู้จักกันดีนะครับ เอ็ม อาร์ อี Meal Ready to Eat นะครับของกองทัพสหรัฐนะครับเป็นอาหารสำเร็จของทหารนะครับซึ่งในแพ็กเกจเนี่ยมันก็จะมีตัวอุ่นอาหารลักษณะนี้ติดมาให้ด้วยครับผม ปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีขายต่างหากแล้วนะครับในเว็บไซต์ออนไลน์ Shopee หรือ Lazada พวกนี้นะครับก็มีตั้งแต่ราคา ยี่สิบห้า บาท สามสิบ บาท ไปจนถึง ห้าสิบ บาทนะครับถ้าเป็นของ เอ็ม อาร์ อี แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากสั่งซื้อนะครับก็สามารถแกะเอามาจากเจ้า Hot Cup นี้ได้เหมือนกันนะครับซึ่งหาซื้อได้ตามมินิมาร์ททั่วไปนะครับพวก Tesco เล็กอะไรก็มีขายนะครับราคากล่องละ สามสิบห้า บาทครับผม ซึ่งผมมองว่ามันประหยัดดีนะครับคือเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อมันต่างหากนะครับแต่ว่ายืมมันมาใช้จากเจ้า Hot Cup นี้ได้เลยครับผม ไอ้เจ้า Hot Cup เนี่ย เราก็อาจจะเก็บไว้กินในยามปกติก็ได้นะครับ ในยามที่สามารถต้มน้ำได้อะไรเงี้ยครับแล้วเราก็เก็บเจ้า ซองทำความร้อนนี้เอาไว้ใช้ในยามคับขันแล้วก็จำเป็นนะครับเอาไว้ติดเข้าแคมป์เข้าป่าอะไรก็ได้ครับผมได้หมดนะครับ นี่นะครับ เก็บ ใส่กระเป๋า อุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ พกมันไปเที่ยวป่าด้วยนะฮะ เอาไว้ใช้เป็นสำหรับที่อุ่นอาหารสำรองนะครับในยามที่จำเป็นต้องใช้ในยามที่ไม่สามารถก่อไฟได้ในยามที่สถานที่นั้นเนี่ยห้ามจุดเตาแก๊สหรืออะไรพวกนี้นะครับโอเคครับว่าแล้วก็เดี๋ยวเอามันออกไปทดสอบสักหน่อยดีกว่านะครับว่ามัน work ไหมครับผม ลองก่อนนะ ไม่รู้สุกไหมนะครับไข่ เทสก่อน โอ้ ได้มาเป็นฟิล <laughs> ไข่ลวกนะครับ ครับก็ผลจากการทดสอบเมื่อสักครู่นะครับ ก็ถือว่ามันโอเคอยู่นะครับ ให้ความร้อนได้ดีนะครับ สามารถอุ่นอาหารได้นะครับ เมื่อกี้ผมลองชิมดูแล้วก็ถือว่า work เลยนะครับ อุ่นทุกอย่างนะครับ <laughs> คำเตือนนะครับสำหรับไอ้เจ้าถุงทำความร้อนนะครับ หรือว่า Flameless Ration Heater ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆต้องใช้มันอย่างระมัดระวังนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นสารเคมีนะครับ มีส่วนประกอบหลักคือแคลเซียมออกไซด์หรือว่าอลูมิเนียมอะไรพวกนี้นะครับ ให้ใช้สำหรับอุ่นอาหารโดยที่น้ำที่มันเดือดเนี่ยนะครับ จากถุงตัวนี้ไม่ไปสัมผัสกับอาหารโดยตรงนะครับ และก็พึงระวังอย่าไปสัมผัสมันโดยตรงเช่นกันครับผม มันอาจจะเกิดปฏิกิริยาทำให้เพื่อนๆระคายเคืองได้นะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่กับผม Bobลุยเดี่ยวได้ใน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ